ขอความ <coughs> เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า นขสิกขาสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ณ เชตวันมหาวิหาร อารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี ในคราวครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคทรงใช้ ปลาย พระนาขา ช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กน้อย แล้วรับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลาย มาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือฝุ่นเพียงเล็กน้อย ที่เราใช้ปลายเล็บช้อนขึ้นมานี้ก็ดี แผ่นดินใหญ่นี้ก็ดี อย่างไหน จะมากกว่ากัน พระภิกษุทั้งหลายก็พากันกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แผ่นดินใหญ่นี่แหละมีมากกว่า ส่วนฝุ่นที่พระองค์ทรงใช้ปลายหน้าขาช้อนขึ้นมา มีเพียงเล็กน้อย เมื่อเทียบกับแผ่นดินใหญ่แล้ว ฝุ่นที่พระองค์ ใช้ปลาย พระหน้าขาช้อนขึ้นมามีเพียงเล็กน้อย ไม่ถึงส่วน ร้อย ไม่ถึงเศษส่วน พัน ไม่ถึงเศษส่วนแสน พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น ความทุกข์ ที่หมดสิ้นไป ของบุคคลผู้เป็น อริยสาวก ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้รู้แจ้ง นี้แหละมีมากกว่า ส่วนความทุกข์ที่เหลือ มีประมาณน้อย เมื่อเทียบกับกองทุกข์ที่หมดสิ้นไป ซึ่งมีในก่อน ความทุกข์ที่ได้รับ มากมาย ในเจ็ดอัตภาพ มีประมาณน้อย ไม่ถึง เศษหนึ่งส่วน ร้อย ไม่ถึง เศษส่วนพัน ไม่ถึงเศษส่วนแสน การตรัสรู้ธรรมมีประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่อย่างนี้ การได้ธรรมจักษุมีประโยชน์ยิ่งใหญ่อย่างนี้ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกาย นิทานวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบหก